สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ จากช่อง Poona ยู เอส เอ นะคะ หลังจากที่ปูนาพาเพื่อนๆนะคะ ท่องเที่ยวทางบกไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเที่ยวทางน้ำกันนะคะ โดยขึ้นนะคะเรือจากหลังบ้านของปูนาเองนะคะ สะดวกสบายค่ะ นั่งเรือออกจากหลังบ้านนี่นะคะ ก็จะพาชมบรรยากาศนะคะ สวยๆในหมู่บ้านนะคะ ก่อนที่จะไปออกเรือกันนะคะ เดี๋ยวจะเตรียมของขึ้นเรือนะคะ ก็ชมบรรยากาศที่หลังบ้านของปูนาไปพลางๆก่อนนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะปาปูนา ยู เอส เอ นะ
ตอนเป็นเด็กน้อย
วันนี้อากาศดีมากนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ มองไปทางไหนก็โหยสดชื่นไปหมดเลยนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ สงบเงียบนะคะที่หลังบ้านนะคะ เพราะว่าส่วนมากผู้คนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้จะไม่ไม่รู้จักกันเลยนะคะ บ้านติดกันก็จะไม่รู้จักกันนะคะ ต่างคนต่างอยู่นะคะ ไม่มายุ่งไม่มายุ่งวุ่นวายชีวิตส่วนตัวนะคะ ของใครต่อนะคะ ต่างคนต่างอยู่นะคะ ชีวิตไม่ได้มีความวุ่นวายมากมายนะคะ เพราะว่าคนที่อยู่ที่นี่ส่วนมากนะคะ นานๆจะเห็นหน้ากันทีนะคะ เพราะว่าทุกคนก็มีหน้าที่การงานกันนะคะ โดยเฉพาะหลังเพื่อนบ้านของป้าปูนานี่ เดือนหนึ่งจะเห็นหน้ากันสองสามครั้ง เพราะว่าเขาก็ทำงานเราก็ทำงานต่างคนต่างงาน ต่างคนต่างทำงาน คือต่างคนต่างไม่ยุ่งวุ่นวายกับชีวิต มันก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่วุ่นวายนะคะ มาอยู่ในหมู่บ้านนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นส่วนตัวนะคะ ต่างคนต่างอยู่นะคะ อันนี้คือต้นกล้วยนะคะ ที่คนข้างบ้านเขาปลูกไว้นะคะ ป้าปูนาก็จะเอาต้นกล้วยนะคะ พวกใบกรุงใบกล้วยอะไรพวกนี้นะคะ มาใช้นะคะ อันนี้ค่ะคือกัปตันนะคะ กัปตันส่วนตัวนะคะกำลังเตรียมตัวนะคะกำลังตรวจสอบเรือนะคะ ก่อนที่จะออกเดินทางนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะในการเดินทางนะคะ น้ำวันนี้ขึ้นสูงมากนะคะ อากาศนะคะ อากาศสวยงามจริงๆค่ะวันนี้นะคะ โอเคค่ะ กัปตันก็นะคะกำลังจะพานะคะลูกเรือนะคะ มุ่งหน้าสู่ทะเลกันนะคะ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศสองฝั่งคลองนะคะ ในหมู่บ้านนี้นะคะ หมู่บ้านนี้นะคะ เป็นหมู่บ้านเก่าแก่นะคะ มีอายุประมาณ สี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ สมัยก่อนนะคะ หมู่บ้านตรงนี้จะเป็นป่านะคะ แล้วก็จะเป็นหนองนะคะ แล้วก็ก็จะมี หน่วยงานนะคะ คือบริษัทนะคะ คือ ไม่มีใครเป็นเจ้าของนะคะ หมู่บ้านนี้จะมีคล้ายๆกับอ องค์กรองค์กรหนึ่งนะคะ สร้างหมู่บ้านนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมี เขาก็จะจัดตั้งกรรมการบริหารหมู่บ้านขึ้นมานะคะ ซึ่ง คนที่อาศัยในหมู่บ้านนี้นะคะ จะเป็น ผู้จัดการนะคะ ดูแลนะคะ บริหารงานในหมู่บ้านนี้นะคะ คือคนคนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้จะร่วมมือนะคะ ร่วมมือร่วมใจกันนะคะ ดูแลนะคะ เกี่ยวกับ การจัดการนะคะในหมู่บ้านนะคะ ตอนนี้นะคะก็นั่งเรือชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ ตามสองฝั่งคลองในหมู่บ้านนะคะ อากาศดีจริงๆนะคะ ดีมากเลย ขอบอกเลยว่าบรรยากาศแบบนี้นะคะ สวยงามจริงๆค่ะ ซึ่งรัฐฟลอริดานี้นะคะ เป็นรัฐที่ เขาเรียกว่า Sunshine State นะคะ เป็นรัฐที่ มีอากาศร้อนนะคะ มีอากาศสภาพภูมิอากาศที่ ที่สวยงามนะคะ รัฐฟลอริดานี้นะคะ แล้วก็เมืองที่ป้าปูนาอยู่นี้คือเมือง พานามาซิตี้บีชนะคะ เมืองพานาเมืองพานามาซิตี้นี้จะ เป็นอีกเมืองหนึ่งนะคะ แต่เมืองพานามาซิตี้บีชนี้ก็จะเป็นอีกเมืองหนึ่งนะคะ ซึ่งสองเมืองนี้นะคะ จะอยู่คนละฝั่ง สะพานนะคะ สมัยก่อนนี้นะคะ จะไม่มีสะพานข้ามมานะคะ เขาจะใช้เรือนะคะ เมื่อสมัย สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วนะคะ เขาก็จะมีการ ใช้เรือนะคะ ถ้าผู้คนจากรัฐต่างๆมาท่องเที่ยวนะคะ เขาก็จะนั่งรถไฟนะคะ มาลงที่ downtown นะคะ ที่จุดศูนย์กลางของ downtown แล้วก็เขาจะมีเรือนะคะ ไปรับนะคะ คนนักท่องเที่ยวนะคะ ข้ามมาฝั่ง พานามาซิตี้บีชนะคะ แต่ ช่วงหลังมานี้เขาก็สร้างสะพานนะคะ จากเมืองพานามาซิตี้พานามาซิตี้แล้วก็ข้ามมาที่เมืองพานามาซิตี้บีชนะคะ ก็สะดวกสบายนะคะในการกลับขับรถนะคะมา ท่องเที่ยวนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะมาท่องเที่ยวนะคะ ก็สามารถนะคะ ค้นหานะคะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในเมืองพานามาซิตี้บีชได้นะคะ อันนี้สองข้างทางในหมู่บ้านป้าปูนานี้นะคะ มันจะเป็น คลองนะคะที่เขาขุดมาจาก ทะเลนะคะ ขุดเข้ามานะคะ แล้วก็ เขาจะขุดตาม ตามซอยนะคะ ตามแยกตามซอยของแผนผังของการสร้างบ้านนะคะ เป็นการเป็นการที่แบบว่าให้คนในหมู่บ้านนี้ สะดวกสบายในการใช้เรือออกทะเลนะคะ สวยงามจริงๆค่ะบรรยากาศนะคะ บรรยากาศสองฝั่งคลองในหมู่บ้านนี้ สวยงามจริงๆนะคะ อันนี้ก็นะคะเขาจะไม่ให้ขับเรือนะคะเร็วนะคะ เขาจะให้ขับแค่ สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงนะคะเขาเพราะว่ามันจะเป็นคลื่นนะคะรบกวนนะคะ แล้วก็ เรือเขาจะไม่ให้ขับเสียงดังนะคะ เพราะว่าคนที่อยู่สองฝั่งคลองนี้เขาไม่อยากให้แบบว่ามีเสียงอะไรรบกวนนะคะ เพราะมันเป็นหมู่บ้านที่กฎเยอะมากนะคะ กฎสารพัดเราต้องปฏิบัติตามกฎนะคะ ก็นี่ค่ะขับรถไปเรื่อยๆนะเอ้ยไม่ใช่ขับรถนะคะ <laughs> ขับเรือนะคะ ชมบรรยากาศสองฝั่งคลองไปเรื่อยๆนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ ไม่มีคำบรรยายนะคะ สวยงามมากนะคะ สำหรับราคาบ้านนะคะ ถ้าบ้านที่อยู่ ทางใต้สะพานลงไปนะคะ ราคาบ้านจะถูกกว่านะคะ ถ้าขับเรือนะคะ ผ่านสะพานขึ้นมานะคะ ทางออกปากอ่าวนี้นะคะ ราคาบ้านจะ ราคาสูงกว่านะคะ เพราะว่า สาเหตุก็คือ เรือนะคะ ถ้าใครมีเรือนะคะ ใหญ่ๆไม่สามารถนำเรือออก สู่ทะเลได้นะคะ ราคาบ้านก็จะลดลงนะคะ สำหรับ คนที่มีบ้านนะคะ ผ่านสะพานมานะคะ คือไม่ต้องลอดสะพานนี้ราคาบ้านนี้จะสูงขึ้นนะคะ สูงขึ้นเยอะเลย สังเกตนะคะ จะมีแต่เรือลำใหญ่ๆนะคะ จอดอยู่ตามนะคะ ข้างหลังบ้านนะคะ เพราะว่า มันจะไม่มีปัญหาในการจราจรนะคะ ผ่านสะพานนะคะ นี่คือสาเหตุของอาราคาของบ้านนะคะ สังเกตถ้าเลยสะพานไปฝั่งทางบ้านปะปูนานี่จะมีแต่เรือลำเล็กๆนะคะ เพราะว่า ถ้ามีเรือลำใหญ่นี้จะไม่สามารถ ผ่านสะพานได้นะคะ ราคาบ้านก็เลยจะถูกลงนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าถูกแบบว่าถูกมากนะคะ คือ ราคาจะอยู่ประมาณ เกือบล้านนะคะ แต่ถ้าเลยสะพานขึ้นมาราคาบ้านนี้จะ ประมาณล้านขึ้นนะคะ นี่ค่ะ มันจะ ขึ้นอยู่กับ location นะคะ สังเกตนะคะ เรือแต่ละลำนี่จะไม่แต่ลำใหญ่ๆนะคะ ที่จอดอยู่หลังบ้านนะคะ ที่เพราะว่าตอนนี้นะคะ ใกล้จะออกถึงปากอ่าวนะคะ อ่าวนี้คืออ่าวเซนต์แอนดรูนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ออกจากอ่าวไปนี้ก็จะผ่านนะคะ มันจะมีปากอ่าวนะคะ ระหว่าง อ่าวเซนต์แอนดรูแล้วก็อ่าวเม็กซิโกมาบรรจบกันนะคะ ไอ้ตรงนั้นนะจะน้ำจะแรงมากนะคะ มีการเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะคะ แต่ตอนนี้นะคะก็นั่งชมบรรยากาศนะคะ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้นะคะ ส่วนมากจะเป็น พวกวิศวกรแล้วก็พวก ทนายแล้วก็พวกหมอและเจ้าของกิจการต่างๆนะคะ ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะออกเดินทางนะคะ ไป ปากอ่าวเซนต์แอนดรูนะคะ ขอบอกจริงๆนะคะ แถวนี้เนี่ยวิวหลักล้านสมราคาบ้านจริงๆค่ะ สวยงามมากนะคะ อันนี้บ้านหลังนี้เป็นบ้านคุณหมอนะคะ ซึ่งเป็นคนชาว ซีเรียนะคะ ซึ่งเป็นหมอทั้งคุณ ภรรยาและสามีนะคะ เป็นหมอเกี่ยวกับโรคผิวหนังนะคะ บ้านหลังแต่บ้านแถวนี้นะคะ แต่ละหลังราคาจะประมาณ สามล้านเหรียญสหรัฐขึ้นนะคะ เพราะว่า มันอยู่ ใกล้นะคะ ปากอ่าวนะคะ เพราะว่าการเดินทางทางเรือสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ วิวทิวทัศน์นี่สำคัญนะคะ วิวหลักล้านจริงๆค่ะ แถวนี้สวยงามมากนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ เป็นบรรยากาศที่ หาซื้อยากมากนะคะ บรรยากาศแบบนี้ สวยงามมากค่ะ เรือแต่ละลำนี้แบบมีแต่ลำใหญ่ๆนะคะ จอดอยู่หลัง บ้านนะคะ สวยงามมากค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ตั้งแต่ปูนาย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านนี้นะคะ มีการขายทอด นะคะ ไปประมาณ สาม ครั้งนะคะ บ้านหลังนี้ตอนนี้ตกอยู่ที่ประมาณ สี่ล้านกว่า สี่ล้านกว่าดอลลาร์นะคะ เป็นบ้านที่หลังใหญ่นะคะ สวยงามมากนะคะ จะมี สระว่ายน้ำนะคะ อยู่ใต้ใต้บ้านนะคะ สระว่ายน้ำนี่แบบสวยงามมาก เขาเพิ่งจะรีโนเวทใหม่นะคะ เพราะว่าเจอ พายุนะคะ ไซโคลนไมเคิลเมื่อปี สองพัน สิบแปด นะคะ เสียหายยับเยินมากนะคะ ตอนนี้เขาก็เพิ่งรีโนเวทเสร็จนะคะ เรือลำนี้นะคะ ตกอยู่ประมาณ สามล้านเหรียญนะคะ สามล้านเหรียญสหรัฐนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปากอ่าวนะคะ ปากอ่าวเซนต์แอนดรูค่ะ วิวหลักล้านสมราคาบ้านจริงๆนะคะ สวยงามมากนะคะ
숨이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고
สำหรับจุดนี้นะคะ ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ ก็จะมีปลาโลมานะคะ เข้ามาว่ายทวนน้ำให้เห็นสวยงามมากนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นอากาศนะคะจะ เริ่มเย็นนะคะ แล้วก็จะมีปลานะคะ ปลาเล็กปลาน้อยนะคะ ปลาเล็กปลาน้อยมาวางไข่นะคะ แล้วก็จะมีปลาโลมาเข้ามานะคะ หากินปลาเล็กปลาน้อยนะคะ แล้วก็เข้าลอยเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ
I'm going going going
ตอนนี้ก็ขับเรือนะคะ มุ่งหน้าไปที่ เกาะนะคะ ที่เขาเรียกว่าเกาะ Shell Island นะคะ ซึ่งเป็นเกาะที่ ยอดนิยมของนักท่องเที่ยวนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวพานามาซิตี้บีชไม่ได้ไปเกาะ Shell Island นี่นะคะ จะมาไม่ถึงชายทะเลเมือง พานามาซิตี้บีชนะคะ เพราะว่าเกาะนี้นะคะ เป็นเกาะอยู่กลางทะเลนะคะ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงนะคะของเมืองพานามาซิตี้บีชนะคะ อยู่ระหว่างนะคะอ่าวเม็กซิโกนะคะ แล้วก็ Shell Island ก็จะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ มาอีกฝั่งก็จะเป็นเซนต์แอนดรูนะคะ ซึ่งเกาะเกาะนี้นะคะ จะเป็นเกาะที่ ทำให้อ่าวเม็กซิโกและอ่าวเซนต์แอนดรูไหลมาบรรจบกันนะคะ เป็นอะไรที่สวยงามมากนะคะ เป็นน้ำทะเลที่มีสีสันสวยงามมากนะคะ น่าท่องเที่ยวมากนะคะ เกี่ยวกับพานามาซิตี้บีชฟลอริดานี่คะ ด้วยสภาพอากาศที่มีท้องฟ้าแจ่มใสตลอดนะคะ เฉลี่ยนะคะ สามร้อยยี่สิบ วัน ต่อปีนะคะ หาดทรายนี้จะขาวสะอาดจริงๆนะคะ แล้วก็ทอดยาวไป ถึง ยี่สิบเจ็ด ไมล์นะคะ ทะเลนี่นะคะ น้ำทะเลนี่จะสีเขียวมรกตนะคะ แล้วก็จะใสมากนะ น้ำทะเลจะใสมากนะคะ แล้วก็จะมีอ่าวเม็กซิโกนะคะ แล้วก็อ่าวเซนต์แอนดรูเนี่ยค่ะ ไหลมาบรรจบกันอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยตรงนี้นะคะ จะไหลมาบรรจบกันนะคะ ซึ่ง ซึ่งจะทำให้ชายหาดปานามาซิตี้นี่นะคะ เป็นสถานที่โปรดปรานของนักท่องเที่ยวแต่ละ รัฐนะคะ ที่หลั่งไหลกันมาท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็สำหรับนะคะนักท่องเที่ยวที่กำลังจะมองหาแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็แหล่งพักผ่อนริมชายหาดนะคะ ราคาจะไม่แพงนะคะ แล้วก็สามารถนะคะ มีแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆมากมายนะคะ ไม่ใช่ว่าแต่จะมาเที่ยวชายทะเลอย่างเดียวนะคะ นอกจากนี้นะคะ ภูมิภาคนี้นะคะพานามาซิตี้บีชนี่นะคะ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าตื่นเต้นนะคะ ทั้งในและนอกชายฝั่งนะคะ รวมถึง รวมถึงสวนสาธารณะเซนต์แอนดรูนะคะ ผู้คนก็สามารถนะคะเข้าไปตั้งแคมป์หรือว่าเอารถนะคะ รถเอ่อเคลื่อนที่นะคะ รถ เอ่อ อาร์ วี นะคะ เข้าไปนะคะ ใช้บริการได้นะคะ เขาเปิดตลอดปีนะคะ แล้วก็เปิดให้บริการให้นักท่องเที่ยวไปใช้บริการได้ตลอดปีนะคะ หาดทรายจะขาวนะคะ สีน้ำจะเป็นมรกตนะคะ สวยงามมากนะคะ คนเขาก็จะมาท่องเที่ยวนะคะ ตามชายทะเลนะคะ ก็ชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ ท้องฟ้านี่สีครามนะคะ ขัดกับน้ำทะเลสีเขียวมรกตมองไปทางไหนนี่จะดูสวยงามจริงๆนะสวยงามมากนะคะ เป็นชายหาดที่สวยงาม อันดับที่สิบห้าของรัฐฟลอริดานะคะ ซึ่ง รัฐฟลอริดานะคะ มีชายหาดที่ยอดฮิต สิบห้า ชายหาดนะคะ แต่ปานามาซิตี้นี่ติดอันดับที่ สิบห้า ของชายหาดที่สวยงามที่สุดในรัฐฟลอริดานะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะคะ เขาสามารถนะคะ จะมีเรือบริการนะคะ พาชมนะคะ ชายหาดนะคะ หรือว่า สามารถนะคะ เช่าเรือไปตกปลานะคะ ได้ตลอดนะคะ เพราะว่าเมืองนี้จะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ไม่มีการหลับไหลนะคะ การท่องเที่ยวนี้จะมีตลอดปีนะคะ ผู้คนก็สามารถนะคะ มาท่องเที่ยวได้นะคะ ดูทรายนะคะ สวยงามมากนะ เวลาเดินนี่จะดังแบบโอ้โหดังแล้วก็จะนิ่มนะคะ เวลาเวลาเราเดินเนี่ยสัมผัสกับปลายเท้าเรานะคะ มันจะรู้สึกว่า อ่ารู้สึกมันไม่รู้ความรู้สึกดีนะคะ มันนุ่มอะไรยังไงบอกไม่ถูกนะคะ ก็เชิญชวนนะคะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวนะคะ เมืองปานามาซิตี้บีชนะคะ ค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงนะ สำหรับที่พักนะคะ และก็ร้านอาหารก็มีให้ เลือกมากมายนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ จากช่องปูนา ยู เอส เอ ค่ะ